มาดามครับ ในวรรณกรรมสามก๊กมาดามชอบตัวละครหญิงตัวไหนมากที่สุดนะครับ ระหว่างเสียวเกี้ยวกับเจ๋าซือ
ชอบเจ๋าซือมากกว่าแม่นางเจ๋าซือมีวีรกรรมใช้กลอุบายสาวงามในการจัดการกับกองทัพของโจโฉ
เจ๋าซือกับเอียนซี
เจ๋าซือแม่นางเอียนซีเขาเป็นจุดที่ทำให้โจผีกับโจโฉเนี่ยมีความบาดหมางกัน
เจ๋าซือกับไต้เกี้ยว
ไต้เกี้ยว ซุนเซ็กตอนที่เขาจากโลกนี้ไปเนี่ยก็เกิดข้อพิพาทระหว่างขุนนางด้วยกันบอกว่าจะให้ใครเนี่ยครอบครองเมืองต่อจากซุนเซ็กจะเอาเป็นลูกซุนเซ็กดีหรือว่าจะเอาเป็นน้องชายซุนเซ็กดีแต่แม่นางไต้เกี้ยวเนี่ยยอมเสียสละพาลูกเนี่ยหนีไปแล้วก็อนุญาตให้เอาซุนกวนเนี่ยขึ้นมาครองเมืองได้
ไต้เกี้ยวกับบิฮูหยินฮะ
บิฮูหยินเป็นภรรยาของเล่าปี่แล้วก็เป็นคนที่อุ้มทารกน้อยอาเต้าไว้ในอ้อมอกบิฮูหยินเนี่ยเขากระโดดลงไปในบ่อน้ำเพื่อปิดชีพตัวเองไม่ต้องเป็นภาระกับจูล่งตอนที่ฝ่าทัพรับเอาอาเต้าออกไป
บิฮูหยินกับเตียวเซียนครับ
บิฮูหยินกับเตียวเซียนสองคนนี้เนี่ยเป็นคนที่กล้าหาญทั้งคู่ถ้าให้คะแนนความชื่นชอบเนาะพี่ตุลก็น่าจะเป็นแม่นาง เตียวเซียน
เตียวเซียนกับจกหยงฮะ
เตียวเซียนกับจกหยงนางมีวีรกรรมที่แตกต่างกันเตียวเซียนใช้อุบายสาวงามส่วนจกหยงออกรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับเบ้งเฮกโดยที่ไม่มีความหวาดกลัวเลยเป็นวีรสตรีคนหนึ่งแล้วก็เป็นนักรบที่เก่งกล้ามากที่สุดนะในหมู่นักรบผู้หญิงนะในวรรณกรรมสามก๊กพี่ตูนก็เลือกจกหยงค่ะ
จกหยงกับอุ๋ยซีฮะ
อุ๋ยซีเป็นภรรยาของขงเบ้งนะคะแล้วก็พี่ตูนชื่นชมทั้งสองคนเลยทั้งจกหยงแล้วก็แม่นางอุ๋ยซีด้วยแต่ในคนละมุมมองนะคะพี่ตูนชื่นชมสติปัญญาของแม่นางอุ๋ยซีเป็นอย่างมากก็ขอเลือกแม่นางอุ๋ยซีค่ะ
อุ๋ยซีกับซุนฮูหยินครับ
ซุนฮูหยินเป็นภรรยาคนที่3ของเล่าปีนะคะนางมีความเป็นลูกคุณหนูแล้วก็มีความเก่งกาจในเรื่องของเพลงดาบด้วยนะคะแต่เรื่องของความฉลาดความสามารถอะไรรวมๆแล้วเนี่ยพี่ตูนขอเลือกคนเดิมค่ะคือแม่นางอุ๋ยซี
อุ๋ยซีกับมาดามตูนครับ
<laughs> อันนี้เลือกไม่ถูกเลยเพราะว่าเก่งทั้งคู่นะคะ <laughs> ถ้าพูดถึงความสวยนะคะก็ยังไงก็ต้องเลือกมาดามตูนอยู่แล้วถ้าเกิดว่ามาดามตูนไปเกิดในยุคนั้นนะคะแม่นางอุ๋ยซีเนี่ยไม่ได้เป็นตัวเลือกของพี่เบ้งแน่นอนค่ะ <laughs>